สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็ มาร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม มาพัฒนา ไอ้ปางช้างนะครับ มาพัฒนาปางช้าง นี่ก็ควานช้างแล้วก็พนักงานที่อยู่ ที่ยังอยู่ที่นี่ก็มาช่วยทำความสะอาด ถางหญ้าตัดต้นไม้นะครับ นำทีมด้วย ตาจงครับอ่าสวัสดีครับตาจง
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ วันนี้มาพัฒนาใช่ไหมครับ
ครับผม
อ่ามาทำความสะอาดเนาะ
ทำความสะอาด
เออให้อย่าอย่าให้รก
ไหนลูก
เพื่อ มีนักท่องเที่ยวมานะครับ นะอันนี้ก็พ่อใหญ่ร้านนะครับสวัสดีครับพ่อใหญ่ร้าน
ครับสวัสดีครับเออ
อ่า วันนี้มา มาพัฒนาแล้วครับ
เออมาพัฒนา
อ่า ให้
มันสะอาดน้อย
ให้มันสะอาดใช่ไหมครับ อืม
มันความสวยงาม
อ่าให้มันสวยงามนี้นะครับ เป็นภาพบรรยากาศของ ควานช้างที่นี่แล้วก็ ถึงแม้ไม่ ไม่ใช่ ที่ของเราหรือว่างานของเราเราก็มาช่วยนะครับผมมาช่วยด้วยใจนะครับ แต่ละคน นะครับวันนี้ก็แล้วก็พนักงานด้วยนะครับหลายๆท่าน มาช่วยด้วยใจ มีควานช้างหลายๆคนนะครับ อ่า ดูนะครับก็ทางก็จะโล่งๆนะครับจาก จากก็จะรกๆนะครับวันนี้ก็จะมาทางออกจาก เสาไฟหรือสายไฟฟ้านะครับ อืม ทีมด้วย พี่จงนะครับพี่จงก็โอ้โห แล้วก็เอาใบข่อย เอาใบข่อยนี้ไปให้ช้างกินนะครับ ช้างชอบกินมากเลยนะครับผมชอบกินอยู่นะครับ นะครับเป็นยา ยาระบบขับถ่ายที่ดีของช้างด้วยนะครับผม อืม เหนื่อยไหมครับ พี่จง เหนื่อยไหมครับผม
มันก็เหนื่อยมั่งครับ
เหนื่อยร้อนไหม
เหนื่อยก็พักร้อน
อ่า
ไม่เหนื่อยเลยมันร้อน
มันร้อนเนาะ
แดดมันร้อนเอาตัดมาเลยนะ
อ่า
ดึงโอ้ย เด้งนะ เออเอาเลย หมดก้อนอีกแล้วแล้ว มดแดงก็กัด
มดแดงเยอะนะครับ
โอ้
อ่า
แดงก็เยอะแดดก็ร้อนโอ้โหรังใหญ่เลย
โอ้โห มีด มีดพี่จงไม่เข้า เอาไปให้ช้างกินนะพี่จงนี่ ไปให้ช้างกิน ใบคอยนะ
ตอนแรกตอนเย็นตอนเย็น
อ่าตอนเย็นเนี่ยกองไว้เลยครับ ช้างผมกินเกลี้ยงเลยแหละนี่ นี่ครับภาพรวมๆ ก็ ไอ้ต้นข่อยก็จะไอ มาคุมทางคุมสายไฟคุมถนนแล้วนะครับผม คุมถนนก็มา มาช่วยกัน ก็มี เด็กเล็กเด็กแดง ร่วมมือ ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ นี่ มีครับมีตัวเล็กมาช่วย
เดินเล่นเดินอะไรเดี๋ยวก็เล่น
ไหนไหนไหน
นี่นี่นี่
เออไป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 เออ ไหนไหนมาช่วยด้วยบ่นี่ฮะ มาช่วยด้วยบ่นี่ อาจะไปสตาร์ทเอาสตาร์ทสตาร์ทช่วยนะครับนี่ครับอ่ะสตาร์ท สตาร์ท สตาร์ทเลย เออสตาร์ทนะครับอยากช่วยนะครับ เออ อ่ะ อยากช่วยเขา เออเออ เออ รู้นะครับไม่ต้องบอกนะครับเก่งมากเลยนะครับเด็กนี้อายุขวบกว่านะครับ เออ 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 โตขึ้นจะเป็นนัก ซ่อมเลยครับ เออ สตาร์ท อืม โอเคแม่บ้านก็มาช่วยกันด้วยนะครับ แม่บ้าน
หาสักคนติดตะโดกับยายน้อยเนี่ย ชมแต่ของเขาอยู่นั่นแหละ
<laughs> ยังยังยัง
ยัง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 เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอยากได้ไม่มี
เออ
เศรษฐกิจไม่ดีไม่มีค่าตอนนี้เดียวก่อนเวลาอยากได้จะไม่มีนะ
เออ เออ เลย
เลี้ยงลูกเขาน้ำลายไหลอยู่เนี่ย
นี่นะครับแม่บ้านก็มาช่วยนะครับรวมด้วยช่วยกันโอ้โหเป็นภาพที่ น่าประทับใจมากเลยนะครับ วันนี้ก็ มานอกเรื่องช้างนะครับมาให้ดูการเป็นอยู่หรือว่าวิถีคนเลี้ยงช้าง แล้วก็ สำหรับ ท่านใดที่อยาก ท่านใดที่อยากจะมาเที่ยวนะครับมาเที่ยวมาสัมผัส ให้วิถีคนเลี้ยงช้างนะครับมาเที่ยว มาได้นะครับผมช่วงนี้ก็ จะเข้าหน้าหนาวแล้วนะครับผมบรรยากาศดีมากเลยนะครับผม บรรยากาศดี นะครับ บรรยากาศดีมากเลยนะครับ บรรยากาศดีนะครับถนนหนทางสะอาดนะครับดูนะครับ นี่นะครับจากรกๆนะครับก็วันนี้ทำแต่เช้าแล้วนะครับผม ก็ไม่ได้ มีเวลาถ่ายคลิปลงคลิปนะครับผมก็วันนี้ก็นำเสนอคลิป ไปมาพัฒนา ที่ปางช้างของพวกผมอยู่นะครับผม นี่นะครับ ควานช้างแล้วก็แม่บ้านหรือว่า พนักงานที่ลงเหลืออยู่ที่นี่ก็มาช่วยกันนะครับ มาช่วยกันร่วมมือร่วมด้วยช่วยกันนะครับผม ก็ มีน้ำไหมนะ ก็สำหรับคลิปนี้ ก็ ขอจบเพียงเท่านี้นะครับฝากติดตามหรือว่าฝากมาเที่ยว นะครับมาชมบรรยากาศดีๆอยู่นี่นะครับอยู่ใกล้ๆสวนสัตว์เปิดเขาเขียวเลยนะครับผม นี่นะครับมองไปเห็นภูเขาแล้วก็มีทุ่งหญ้า มีทางนะครับสะอาดแล้วนะครับผม ก็ สำหรับคลิปนี้ขอจบเพียงเท่านี้นะครับเดี๋ยวผมก็จะไปช่วย
เห็นไหม
เขาก่อนนะครับ
นายทำได้
อ่า ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์กด คอมเมนต์ให้กำลังใจด้วยนะครับผมสวัสดีครับ